กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น มายคราฟในเซิร์ฟเวอร์อะไรวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าชื่อว่าอะไร รู้แต่ว่ามันเป็นสงครามเตียงนอน ขอปรับแป๊บ ปรับก่อน เยี่ยม เรามาเล่นกันเลย โอ้ เซิร์ฟอย่าเต็มนะ โอ้ เยี่ยม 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 อย่างนั้นแหละ แล้วก็รอไปครับ อย่างนี้ เราอยู่สีไหนวะ โอ้ เราอยู่สีเขียว ยอดมาก โอเค เข้ามาแล้ว มีสองทีม เขียวและสีส้ม อ้าว ทำไมไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย ได้ละ ได้แล้ว ได้แล้ว เยี่ยม เรามาแลกก่อนดีกว่า แลก แลก เราต้องแลก เดี๋ยวนะ เออ เดี๋ยวนะ นี่ก่อน นี่ก่อน เอาบล็อกมาก่อน เดี๋ยวเพิ่งทำชุดเกราะ เดี๋ยวค่อยทำชุดเกราะ โอเค เรามาคุมเตียงก่อนแล้วกัน แล้วเราก็จะไปบุกกัน โอเค เตียงเรียบร้อย ต่อไปแล้วก็ อะไรเนี่ย โอเค เราได้ชุดเกราะมาละ โอเค เอาเหล็กก่อน เยี่ยม ไปเพื่อนต่อไป ต่อไป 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 ต่อไปเพื่อน เรามีแค่หนึ่งบล็อกอะ ต่อไปเพื่อน ต่อไป ต่อไป เดี๋ยวเราไปเอาบล็อกมาต่อช่วย โอเค เอาดาบก่อนแล้วกัน แลกได้ปะวะ มีเหล็กแค่สองก้อน อ้าว แค่สามด้วย โอเค เราได้ดาบแล้ว ได้เวลาไปไฟท์ ต้องไปไฟท์กับสีส้ม ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ กระโดดพลาด เดี๋ยวเริ่มจะแหลกเกินไปแล้ว มันมืดกันไปแล้ว เอ้ย มาทำไม มาทำไม ตีไปเอ้ย งั้นแหละ เปิดแสงแป๊บ
คนไม่ชอบนักวิทยาศาสตร์
นี่ครับ โอเค เริ่มสว่างขึ้น อ้าย
ที่จริงผมมีคำถาม
เราจะปลอมตัวเป็นสีส้ม
ผมทำการทดลอง งานตำรวจ
เราจะขึ้นยังไงวะ
แต่ครั้งต่อมาไม่ได้แบบว่ามันเคยได้ผล แต่ต่อมาไม่ได้ผล ผมไม่เข้าใจเลย
แสดงว่าเธอยังไม่เข้าใจมันจริงๆ บางคนคิดว่าวิทยาศาสตร์คือตรงนี้ แต่มันคือตรงนี้ด้วย ครั้งแรกเธอรักงานของเธอไหม
เราจะต่อขึ้น
แล้วครั้งที่สอง
ไม่ฮะ แค่ทำให้เสร็จไป
เธอทำให้เกิดการแปรผัน
ผมต้องทำเพราะเหตุผลผิด
วิทยาศาสตร์ไม่มีดีหรือว่าเลวอะวิกเตอร์ แต่อาจถูกใช้ได้สองทาง เพราะงั้นเธอถึงต้องระวังตัวไว้เสมอนะ
ขึ้นยากเหลือเกิน ขึ้นยากคอควาย อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว สีเขียว โอ้
เขาไม่มีหรอก เธอโดนหมอนั่นหลอกแล้ว
ไปเลย เราไปแลกอาหารมาดีกว่า อาหาร หลอดอาหารเราจะหมดอยู่แล้ว ของเรามันจะหมดอยู่แล้ว อาหารไหน มาเลย อาหารเยอะๆ ต้องการอาหารเยอะๆ
เป็นไปไม่ได้หรอก
เยี่ยม เราต้องไปตรงกลาง แล้วเราก็จะทำธนูกัน เดี๋ยว เอา pickaxe พิกเอา เดี๋ยว ได้เหล็กสองก้อนทั้งหมด สองก้อน เร็ว pickaxe ใช่ไหม เยี่ยม จะต้องลุย ลุยเลย เราต้องลุย เดี๋ยวกินเค้ก เยี่ยม งั้นแหละ อาจจะมาบุก วิ่ง สุดชีวิต เดี๋ยวเราเอาทอง ลงไปเอาทองแป๊บ ไปเดี๋ยว ไม่มีทองสักก้อน
พ่อพูดเลยนะถ้าสปาร์กี้กลับมาได้พ่อจะทำ
แต่มันไม่เหมือนกัน ทำไม่ได้ ลูกทำมันเป็นเรื่องที่ใหญ่นะ ข้ามเส้นระหว่างความเป็นและความตาย ลูกเอาศพมาเล่น แบบนี้มัน สิ่งธรรมชาติ
ผมอยากได้หมาผมคืน โถลูกแม่
หายไปหมด
ฉันจะกลับไป
หายไปไหนหมดนะเดี๋ยวเราต้อง ไป ทำลาย สี ส้ม เอ้ยเดี๋ยว ชนะแล้วยึดเคร มันเป็นอะไรที่สุดยอด ชนะแบบไม่ทำอะไรเลย ง่ายเกินไปเปล่า ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับการเล่นเซิร์ฟ ในวันนี้ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกด Subscribe ด้วย